สวัสดีครับ ชาว GZ และเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้ว Mank Smile กับเกม Blade and Soul Revolution นะครับ อ่ะความจริงดันเนี้ยผมอัดไว้สักพักแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าไม่ได้มีเวลามาลงหรือมาอธิบายเนาะก็เลยอัดทิ้งไว้ก่อน อ่าพอดีว่าช่วงนี้กำลังติดเรื่องแต่งรถทำรถพารถไปทำนั่นทำนี่อยู่ ถ้าเพื่อนๆคนที่ติดตามในช่องก็จะสังเกตเห็นเนาะว่าผมมีทำ playlist ของช่อง Mank Smile เนี่ยอีก playlist หนึ่งก็คือรถตัว Captiva มือสองอ่ายังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอะไรก็ลองเข้าไปดูได้นะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาอธิบาย skill การลงดันส้ม mechanic ต่างๆของดันลิงส้มนะอ่าหรือลิง Awake เนี่ยที่ที่เราลงเพื่อหาของส้มเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยอืมบอสเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเดี๋ยวผมจำไม่ได้มีบอสที่หนึ่งบอสที่สองอ่ะมีสามตัวอ่ะอันนี้เราเข้ามาก็แค่เคลียร์มอนแล้วก็เราสามารถไปทางลัดได้โดยการกดไอ้คันโยกตรงนั้นอ่าที่อีเซอีสกิชุนน่ะกดอ่ามันก็จะเปิดตรงนี้ไอ้ตรงนั้นคือไปผิดเห็นไหมคุณโรโรไปผิดเราจะกระโดดลงไปข้างล่างตรงนี้แล้ววิ่งตรงไปเลยอ่าถ้าดูใน map ดูจาก minimap ก็ได้ครับแล้วก็จะโผล่ไปบอสตัวแรก <coughs> อ่ะพอมาถึงบอสตัวแรกเนี่ยบอสตัวเนี้ย mechanic จะไม่มีอะไรเลยนอกจากเราจะต้องขัดมันขัดมันช่วงระหว่างที่มันกำลังเต้นเดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงที่มันเต้นนะอ่ะอย่างช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำเลยให้เรามาปุ๊บขัดมันก่อนแล้วก็ตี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 เดี๋ยวมันจะเปิดขัดให้พอดีกับช่วงที่มันเต้นพอดีดังนั้นมาถึงปุ๊บขัดมันเลยแล้วเราก็ยัด damage ไปรัวๆอืมตอนนี้ไม่มีอะไรเลยอ่าสังเกตตอนนี้เห็นไหมที่มันเป็นวงเขียวๆอันนี้คือมันกำลังเริ่มเต้นมันจะบอกว่าให้เราทำการขัดมันเพื่อหยุดมันเต้นอืมอ่านี่คือหยุดได้ปุ๊บมันก็จะหยุดเต้นถามว่าถ้าเราขัดมันไม่ได้หรือเราดันเผลอขัดแล้วเราไม่มีมันยังไม่เปิดขัดให้เราในช่วงที่มันเต้นถ้ามันเต้นเสร็จแล้วมันจะทำการเรียกลูกน้องมาสองตัวอืมพอมันเรียกลูกน้องมาสองตัวเนี่ยลูกน้องมันจะป่วนนั่นแหละแล้วก็ตัวบอสเองจะมี buff เกราะป้องกันทำให้เราตีมันเบาลงประมาณนี้อันนี้ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่เพราะว่าไม่เคยจิ้มดูนะแต่ว่าผมเคยเห็นว่ามันมี buff นะดังนั้นเพื่อนๆก็ลองดูก็ได้ว่าถ้าสมมุติว่าเราขัดไม่สำเร็จอ่ามีลูกน้องออกมาแน่นอนแหละแต่ว่ามันมี buff ที่ตัวบอสเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็น buff อะไรแต่คาดว่าน่าจะเป็น buff ที่ทำให้เราตีมันน้อยลงเราต้องฆ่าลูกมันก่อนสองตัวมันถึงจะกลับมาเป็นปกติอือฮึการขัดเนี่ยอ่ะถ้าสังเกตดีๆผมเข้ามาขัดแล้วปุ๊บผมก็จะขัดต่อใช่ไหมอืมแล้วก็มันจะพอดีกับตอนที่มันเต้นรอบสองเหมือนกันพอมันขัดมาปุ๊บเราก็รีบขัดรีบขัดก่อนแล้วมันจะพอดีกับที่มันเต้นรอบที่สอง อ่ะเดี๋ยวก็คอยดูไปอย่างที่บอกไปสังเกตถ้ามันเต้นมันจะขึ้นเป็นวงสีเขียวๆเนาะเป็นออร่ารอบตัวมัน แล้วก็จะมีเทคขึ้นมา อย่างตอนนี้ความจริงคือห้ามขัดอืมตอนนี้เราก็เก็บขัดไว้เลย อ่าออร่ามาละ อืมแล้วก็ขัด อะไรประมาณนี้ถ้าอย่างที่ผมแนะนำก็คือทำสองรอบแบบนี้แหละ ตอนแรกมาขัดเลยอันที่สองมารอรอมันเต้นแล้วก็ขัดอ่าอันที่สามมาขัดเลยแล้วก็อันที่สี่รอมันเต้นแล้วค่อยขัด ประมาณนี้ อืมนี่คือ mechanic ตัวแรกนอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับหลบตาม skill ปกติพื้นฐานของมัน แล้วก็บอสดันนี้ค่อนข้างที่จะ ตีใส่ตัวไกลค่อนข้างเยอะนะมันจะมี skill ใส่ตัวไกลถึงแม้ว่ามันจะตามตัวใกล้อยู่ก็ตาม ดังนั้นถ้าให้มันเล่นง่ายๆหน่อยตัวใกล้มาเล่นอยู่ละแวกบอสจะดีมาก อืม เพราะว่า mechanic ของบอสมันจะไม่กระโดดไปมาจนทำให้เรารำคาญ ประมาณนี้ประมาณนี้ตัวแรกไม่มีอะไรละ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตัวถัดไปนะอ่ะจบตัวนี้ก่อน อ่ะพอมาถึงตรงนี้ตรงนี้จะมีทางลัดครับ เหมือนเดิมเลยก็คือคันโยกเรากระโดดขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวให้คนหนึ่งส่งคนหนึ่งไปคันโยกตรงนั้น อืม แล้วก็จะ พอปลดคันโยกปุ๊บประตูฝั่งนี้ก็จะเปิดอ่าซึ่งคุโรโร่เลยไปครับตกลงไปเรียบร้อย <laughs> ส่วนอีอิซากิชุนก็คือบินลอยมาไม่ยอมไปไปกดคันโยกฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพอเรากดคันโยกเสร็จใช่ไหมประตูฝั่งข้างหลังเราก็จะเปิด อ่ะคันโยกเสร็จอ่ะผนึกสักที่เนี่ยสักแห่งหนึ่งหายไป นี่ก็คือบอสตัวที่สองครับ อือฮึ บอสตัวที่สองมันจะมี mechanic คือมี buff โผล่ขึ้นมาสี่ฝั่งให้เรา buff เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นขั้วลบกับขั้วบวก วิธีสังเกตว่าเราจะต้องเอา buff อะไรให้เราดูที่บอส บอสมันจะบอกทุกครั้งว่ามัน เป็นขั้วบวกนะหรือมันเป็นขั้วลบนะอ่าอันนี้มันจะมีเทคขึ้นปกติแต่ถ้าสมมติว่าเราดูเทคไม่ทันให้ดูใต้หลอดเลือดบอสได้ครับว่ามันจะเป็นอะไรอ่าอย่างเมื่อกี้นี้ผมบอกมันมีสี่ข้างใช่ไหม buff เห็นไหมไอ้ตรงที่มันเป็นหุ่นเหมือนหุ่นไม้นั่นนะแหละมันจะมีบวกลบบวกลบอยู่อย่างตอนนี้เราไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้องกังวลตีไปเรื่อยๆเลย จนกว่ามันจะขึ้นมาอย่างตัวเนี้ยเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วว่าบอสมันเป็นขั้วไฟฟ้าลบ ดังนั้นพอเป็นขั้วไฟฟ้าลบปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องทำคือไปเอา buff ที่เป็นบวก ฝั่งตรงข้ามเท่านั้นเองแต่อย่างที่บอกไปไม่ใช่อย่างที่บอกไปสิ เราไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องรีบไปเอา buff เนี่ย สิ่งที่เราต้องต้องทำคือเราดู skill เมื่อมี skill โหลดวงช้าแบบเมื่อกี้เนี้ยเราควรจะต้องเอา buff แต่นอกเหนือจากนั้นมันจะไม่ได้ทำ damage อะไรกับเราเลย ถึงแม้ว่าเรายังไม่มีไม่มี buff ก็ตามที่ยังไม่ได้เอานะอ่ะอย่างนี้มันเป็นบวกเราก็ไปเอาลบอยู่ อืมให้ดูสังเกตจากหลอดเลือดใต้ใต้บอสได้เห็นไหมมันจะเป็นรูปบวก อืมเท่านั้นเอง อย่างตอนเนี้ยไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเลย เราไม่ต้องไปเอาก็ได้ เราจะได้มีเวลา อ่า อย่างอันนี้โหลดเร็วไม่มีปัญหา เรายังไม่มี buff ก็ได้ อืม แต่เพื่อความชัวร์ถ้าตัวไกลอย่างเงี้ย ก็เหยียบ buff ไว้เลยก็ได้ครับ trick สำหรับของผมก็คือว่าเวลา buff มันเป็นมันเป็นฝั่งตรงข้ามสมมุติเราจะต้องเอาบวกใช่ไหมแต่ไอ้ข้างๆเรามันเป็นลบ เราไม่ต้องวิ่งไปฝั่งตรงข้าม เรายืนรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะกลายมันจะกลายเป็นไอ้ที่เราต้องการเอง ประมาณนี้ นี่คือบอสตัวที่สอง mechanic มีเท่านี้เลย อือฮึความจริงแล้วมันจะเตรียมตัวให้เราไอ้นี่แหละ มันจะเตรียมตัวให้ให้เราพร้อมสำหรับลงตัวบอสหลักบอสใหญ่สุดก็คือลิง เพราะว่าบอสลิงเนี่ยมันก็จะมี buff แบบนี้เหมือนกัน ให้เราต้องคอยไปเอา buff อยู่ตลอดเวลาให้ตรงกันข้ามกับบอส อืมอย่างตอนนี้บอสเป็นบวกอยู่เราก็เอาลบเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้สังเกตไหมมันมันจะโหลดไปกลางเนี่ยอ่ะตอนนี้บอสเป็นบวกเราก็เอาลบอยู่ใช่ไหมอ่าแล้วมันก็จะค่อยๆค่อยๆโหลดค่อยๆโหลดอ่าสังเกตเมื่อกี้นี้ผมไม่ต้องไปไหนเลย ผมยืนรอให้มันเปลี่ยนเป็นลบ อืมนั่นแหละ อ่านี่คือโหลดช้า ถ้าใครที่ไม่มี buff ตอนนี้ skill นี้จะเจ็บมากแล้วก็ตายเลย ประมาณนี้ นี่คือ mechanic ตัวที่สองไม่มีอะไรเลยครับ อืมอย่าลืม buff มีเวลาหมด ถ้าสมมติว่าเราดันมาหมดช่วงมันกำลังออก skill นี้พอดีคือเราไปเก็บตั้งแต่แรกเลย มันมาปุ๊บเรารีบไปเก็บเลย แต่ว่า skill มันยังไม่มาเลย จน buff เราหมดเราลืมไปเอา เราก็ตายนะ ดังนั้นอย่างที่บอกไปไม่ต้องรีบไปเก็บก็ได้ อือฮึนี่คือ mechanic บอสตัวที่สอง เดี๋ยวเราจะไปดู mechanic ตัวสุดท้ายเลยแล้วกันนะเดี๋ยวรอดูตัวตีตัวนี้จบก่อน มาถึง mechanic บอสสุดท้ายอ่ะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าบอสสองตัวแรกมันจะค่อนข้างที่จะเตรียมตัวให้เรามี skill ที่คล้ายๆกับบอสหลักก็คือลิงส้มอ่าก็คือมันจะมีไอ้ที่เราต้องเอา buff บวกลบใช่ไหมอ่าแล้วก็จะมี barrier คล้ายๆบอสตัวแรกเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเราจะต้องเข้าไปอยู่ใน barrier บางรอบและต้องทำลายกำแพงบางรอบอืมเดี๋ยวจะอธิบายให้ให้ให้ฟังกันพร้อมเห็นภาพด้วยแล้วกัน เพราะว่าอ่าอันดับแรกคือเราต้องเอา buff ถูกต้องไหม buff ให้ตรงข้ามกับบอสถ้าบอสเป็นเป็นบวกแล้วก็เอาลบ ถ้าบอสเป็นลบแล้วก็เอาบวกอ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นสี่ทิศเหมือนกับบอสตัวที่สองเมื่อกี้นี้เลยอืมส่วนเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่อง barrier กำแพงกำแพงเนี่ยมันจะออกมา เป็น wave ซึ่งกำแพงที่ออกมา wave แรกเลยเนี่ย มันจะออกมาช่วงอ่ะสังเกตแล้วกันให้เพื่อนสังเกตว่าบอสมันจะเป็นอมตะ พอเป็นอมตะเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยกำแพงมันจะออกมา พอกำแพงมันออกมาปุ๊บเนี่ยกำแพงแรกที่ออกมาคือกำแพงที่เราจะต้องไปลบก็คือกำแพง barrier หรือสังเกตง่ายๆเลยให้เพื่อนๆดูที่หลอดเลือดของกำแพงก็ได้ ถ้ากำแพงมันมีเลือดประมาณล้านกว่า หรือมีรูปกำแพงที่เป็นรูป barrier อยู่ อ่า ให้เพื่อนๆเข้าไปหลบหลังกำแพงเท่านั้นเอง อ่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอธิบายให้เห็นภาพตอนตอนมันมาแล้วกัน อย่างตอนเนี้ยบอสมันเพิ่งบอก debuff ไปว่าบอสมันเป็นบวก เห็นไหมเราดูหลอดเลือดใต้หลอดเลือดมันก็ได้มันเป็นบวก เราก็ไปเอาลบ อืม ส่วนอันเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนแล้วตายนะ มันจะมี มีเขาเรียกว่าอะไรดี ถ้าเราเอา buff ที่มันตรงกันกับกับของมันน่ะ หรือว่าเราไม่ได้เอา buff เลยอะ เราจะโดน skill มันค่อนข้างแรง มันจะไม่ไม่เหมือนกับไอ้ตัว ตัวบอสสองที่มันจะมี skill เฉพาะที่ว่าถ้าเราไม่เอา buff หรือถ้าเราตรงกันข้ามเนี่ย เอ้ย ถ้าเราเอาเอาเหมือนกันเนี่ย มันจะมันจะโดนแล้วมันจะตายนะ มันจะโดนแรงๆๆมากแล้วก็ตายไม่ใช่ อันเนี้ยกลายเป็นว่าทุกแทบทุก skill ของมันเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ทำให้เราโดนตีแรงมาก อะไรประมาณนี้อ่ะอย่างนี้บอสเป็นลบอยู่ เราก็เตรียมตัวไปเอาบวก ดังนั้นอันเนี้ยมันจะเรียงไม่ค่อยได้ ดังนั้นเพื่อนๆเห็นบอสเป็นอะไร เราก็ไปเอา buff อันนั้นเลย อืม ประมาณนี้ครับ อืม เดี๋ยวบอสมันกำลังจะเข้าหลอดที่สามแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเรียกกำแพงยังไงนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ผมแนะนำให้เน้นขัดให้ไว มีขัดมาปุ๊บเปิดขัดขัดเลย อ่า อย่างเนี้ย เห็นไหมเมื่อกี้นี้ผมกระโดดวืดเพราะว่ามันเป็นอมตะ อืม อ่ะ ชึบอ้อ แล้วมันจะมีทุบนะ skill ทุบเนี่ย มันจะทุบอยู่สี่ สี่ครั้ง มันจะไม่เหมือนลิงที่ทุบสามครั้ง เท่านั้นเอง ให้เราหลบที่สุดท้ายก็ได้ ถ้าสมมติเราไม่มีอมตะมากพอ แต่นี้บอสเป็นลบอยู่ เราก็เอาบวก เท่านั้นเอง อย่าลืมที่ที่บอกไป เราไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งหา เราอยู่กับที่ก็ได้ ถ้าสมมติมันไม่ใช่อันที่เราต้องการใช่ไหม รอ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเอง อ่ะ อย่างเมื่อกี้ผมบอกไปมันทุบสี่ทีเห็นไหม อ่ะ เห็นไหมบอสมันจะเป็นอมตะแล้วก็กระโดดลงไปตรงกลาง อ่า และกำแพงก็จะโผล่มา กำแพงจะเกิดที่ อ่า ตัว เก้านาฬิกากับ สามนาฬิกาก่อน อ่า เห็นไหมตรงนั้น สามนาฬิกา อีกอันหนึ่งคือ เก้านาฬิกา ให้เราวิ่งไปเอา สมมติวิ่งไม่ทันก็จะโดน damage แรก และเสร็จปุ๊บ เมื่อเกิดที่ สามกับ เก้า มันก็จะเปลี่ยนเป็นที่ หก กับ สิบสอง เรารับ buff เมื่อไหร่ปุ๊บวิ่งไปได้เลย ระหว่างที่เรารับ buff แล้วก็ไปเอาไอ้ตัวบวกขั้วบวกขั้วลบได้ อืม ประมาณนี้ นี่คือ wave แรกหลังจากเข้าหลอดเลขสามแล้ว อืม คราวนี้พอเป็น wave ที่สองเนี่ย กำแพงจะเปลี่ยนเป็นกำแพงที่เราจะต้องตีมันแตกแทน คราวนี้กำแพงที่ต้องตีแตกวิธีสังเกตคือมันจะไม่มี barrier ข้างหลัง และหลอดเลือดของกำแพงมันจะมีแค่ หกหมื่น ดังนั้นเราก็แค่ตีมันไปเลย ส่วนกำ อ่า สังเกตอีกอันหนึ่งก็ได้ กำแพงมันจะโผล่มาสี่อันเลย ถ้าสมมุติเป็นกำแพงตีมันจะโผล่มาทั้ง สาม เก้า หก แล้วก็ สิบสองนาฬิกาเนี่ย ตีได้เลยเห็นไหมว่าเลือด หกหมื่น แล้วก็ตี แยกกันตีได้ ช่วยกันตี เนี่ย แล้วก็แยกไปตีกำแพงไหน ถ้าเราตีไม่ทันมันจะระเบิดตู้ม ระเบิดใส่หน้าอย่างเช่น อ่า อันนี้ ดู ตู้ม เป็นไง หายไปครึ่งหลอดเลย อ่า ตอนนี้บอสเป็นขั้วลบ แล้วก็ไปเอาขั้วบวกด้วย อย่างตอนเนี้ย ผมค่อนข้างที่จะยังไม่ได้ ยังไม่มี buff เห็นไหม ดังนั้นต้องพยายามเอา buff ก่อน ตอนเนี้ยผมยังไม่โดน skill อะไร มันก็เลยยังไม่แรง อืม ดังนั้นต้องพยายามเลี้ยง buff นะ ถ้าสมมุติเราโดน skill มันจริงๆ มันจะแรงมาก อ่ะ อย่างตอนนี้ก็ยังไม่เอา buff ยังใจแข็งอยู่ อ่า ผมรออันนี้ไงที่ผมบอก อ่า แล้วมันก็บวกมาแล้วเห็นไหม ไม่ต้องรีบเลย อย่างที่บอกไปเปิดขาด อ่า นี่กระโดดไปกองตรงกลางละ อ่า ต่อไปเว็บต่อไปมันจะเป็นกำแพงเกิดที่ไอ้นี่เหมือนเดิมเห็นไหม มันมีบาเรีย ให้เราไปยืนตรง สาม หรือ เก้านาฬิกา พอรับเสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่ หก หรือ สิบสอง เราจะนัดกันแยกไปก็ได้นะครับ อืม เสร็จปุ๊บ พอเราไอ้นี่เสร็จปุ๊บ มันจะมีกำแพง wave ต่อมาเลย ติดติดกันให้เราตีกำแพง หกหมื่น ต่อ เท่านั้นเอง ดังนั้น wave wave เนี้ยมันจะ wave ที่สามเนี่ยมันจะติดกันกับ wave สี่เลย อืม หลังจากนั้นเราก็เข้าไปโจมตีบอสตามปกติครับ บวกกับเลี้ยง buff ด้วยนะ บอสเป็นบวกอยู่แล้วก็ไปเอาลบ บอสเป็นลบอยู่แล้วก็ไปเอาบวก อย่างตอนนี้เป็นบวกอยู่แล้วก็ไปเอาลบ อืม อย่างที่บอกขัดให้ได้เยอะๆทุกครั้งที่เปิดขัด ขัดมันซะ มันจะเป็นการทำให้บอสมัน มันไม่ได้ใช้ loop skill เยอะมากเกินไปแล้วมันจะยาก อืม ประมาณนี้ mechanic ไม่มีอะไรละ ไม่มีเลยเลย เหลือแค่นี้เลย ความยากของมันมีแค่ว่าเราจะต้องคอยพะวงเอา buff อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเวลาลงกับเพื่อนคอย call กันไว้ คอยเรียกกันไว้ว่า ตอนนี้บอสเป็นบวกนะไปเอาลบนะ บอสเป็นลบนะไปเอาบวกนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็นักกำแพงตีกำแพงดีๆ ไม่งั้นมันจะระเบิดจนตาย ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อย แล้วเจอกันคลิปถัดถัดไปแล้วกันเนาะ ยังไงฝากติดตาม อ่า playlist playlist ใหม่ด้วยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย